เปลี่ยนยังไงวะตุ้ย เปลี่ยนยังไงตุ้ย ไม่รู้ว่าตุ้ยทำได้หรือเปล่าไง จริง อยากรู้ไหม
อยากรู้
อยากรู้ไหมอยากรู้ไหม อยากรู้ก็ต้องไปดูกันดีกว่า Let's go.
ใช่เพลงนี้แหละ เปลี่ยนคะแนนเป็นแฟนได้ไหมอะไรเนี่ย แต่ภาพนิ่ง พี่แต่ว่าจะภาพนิ่ง
ขอเสียงให้ซิซี่หน่อยครับผม
ต้องยิ่งประมาณไหนมีความไปใช่เปล่า ให้เขาเอาใจใส่
เมื่อตะกี้น่ารักแต่ไอ้ตอนที่มาอย่างเธอดูโซโซ
เอ๊ะหรือต้องแกล้งงอถ้าเขาไม่งอล่ะหรือเขาไปสามนะ
ยิ่งเจ้าชู้ยิ่งคิดยิ่งไม่รู้เธอดูอยากไป ยิ่งทดลองใกล้ชิดยิ่งไปสนยิ่งคิดถึงเธอ
อยากให้เธอได้ลองได้ลองเข้ามาเข้าใจ ยิ่งห้ามใจเท่าไรเท่าไรใจก็ดี รักเธอได้หรือเปล่า ให้ฉันกี่คะแนน
อยากมีเธอเป็นแฟนให้เธอไงก็ I do ความไม่ความไม่รู้แค่มีเธออยู่ก็ yes I'm fine
อยากมีเธอเป็นแฟนให้ทำยังไงก็จะ yes I do ไม่ความไม่รู้แค่มีเธออยู่ก็ yes I'm fine โอ้ยเหงื่อแตกหมดแล้วลูกเอ้ย
ขอบคุณครับผมครับพี่พี่ที่เอ็นดูผมขอบคุณนะครับ
อ้าวพี่เจ
ครับ
감사합니다
เป็นไงครับทุกคนครบรอบ
ห้าปะ
หกเดือน
หกโอเคหก
อุ้ยยัง baby อยู่เลยนะเนี่ยหกเดือน
ขอบคุณครับพี่พี่
ก็ ผมไม่มีมุกพี่ ไม่มีไม่มี
ส่งให้ผิด
ไม่ใช่หมายถึง
ปะ
ครบรอบ หก เดือนที่เราได้เอ่อ feat กับซิซี่ไง ถ้าใครได้ดูพวกเราตอนพฤษภาใช่ไหม พฤษภาครับเรามี
April
April เมษายน
เมษา
ไม่ใช่
ฮัลโหลหนุ่มๆสาวๆ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตขออนุญาตแทรกกลางสักเล็กน้อยนะคะ เอาเป็นว่าอยู่กับพี่สไปนะตรงนี้ ขึ้นมาที่จะมาร่วม benefit กันแต่ก่อนอื่น เอาเป็นว่าหนุ่มๆเอ่อซับหน้าซับตากันสักเล็กน้อยเพราะว่าออกมา